ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีน
ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
ช่วงที่สองนี้นะคะ ก็กลับมาติดตามเป็นร้อนๆกันต่อค่ะ
เรามีเรื่องอะไรมานำเสนอกันอีกนั้นไปชมกันเลยค่ะ
โอเคสัตว์พวกนี้อาจจะหายากบางครั้งคนที่ขายมันได้ราคาจริงๆแต่คืออยากให้มองในภาพรวมว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นการทำลายสัตว์โลกด้วยกันเอง
ดีใจครับที่มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าเพราะว่าสัตว์ป่าพูดไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมคะสัตว์ป่าในประเทศไทยนะคะตอนนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะคือสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะซึ่งสัตว์ป่าทั้งสองประเภทนี้ค่ะปัจจุบันนะคะได้ลดจำนวนน้อยลงอย่างน่าใจหายค่ะอันเนื่องมาจากมนุษย์เรานั่นเองนะคะซึ่งมนุษย์เรานะคะจะเป็นสาเหตุในการลดจำนวนของสัตว์ป่าอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โทษตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่านะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่มากกว่าเรื่องของชีวิตของสัตว์การประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์ครับวันนี้ถ้าถูกบุกรุกโทษถึงจะถึงเจ็ดปีปรับ หนึ่งแสน บาทซึ่งมันมันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่อาศัยของสัตว์มากกว่าที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวสัตว์เอง
ไม่ซื้อไม่ขายอย่าไปสนับสนุนเราก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
วิกฤตสัตว์ป่าไทยเนี่ยมันมันมาจากหลายสาเหตุนะครับการใกล้สูญพันธุ์ของสัตว์ป่าสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของการล่าอาจจะโดยการล่าเป็นอาหารจะเอาลูกไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าความเชื่อในการกินการทำเป็นยาโดปผมดูว่ามันจะเป็นวิกฤตมากๆคือเรื่องของการลดลงของพื้นที่อาศัยคือต่อให้เรา นำสัตว์มาเพาะขยายพันธุ์ตรงนั้นได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะปล่อยกลับไปคืนที่ธรรมชาติได้เพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่โอกาสที่เขาจะอยู่รอดมันก็แทบไม่มีครับแล้วก็มีส่วนของ เรื่องสารเคมีทั้งเกี่ยวกับการเกษตรเพราะการขยายตัวของภาคเกษตรการบุกรุกพื้นที่อย่างเงี้ยก็จะมีส่วนเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีตกค้างเงี้ยส่วนสุดท้ายเลยจริงๆเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการโครงสร้างของการวางแผนการอนุรักษ์ในประเทศเราเนี่ยมองดูเหมือนจะเป็นคนละทิศคนละทาง
แค่เราไม่ไปสนับสนุนอย่างเช่นกระเป๋าที่ทำจากหนังสัตว์ต่างๆเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปซื้อหรือว่าเราไม่ไปส่งเสริมน่าจะเป็นทางช่วยทำให้สัตว์ป่าเนี่ยสูญพันธุ์น้อยลงครับ
การอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะถือเป็นหน้าที่ของพวกเราคนไทยทุกคนค่ะที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ให้มีอยู่ต่อไปนะคะเพื่อที่ในอนาคตในภายภาคหน้าค่ะลูกหลานของคุณนะคะจะได้ไม่ย้อนกลับมาถามคุณว่าสิ่งเหล่านี้นั้นหายไปไหนค่ะ
เดี๋ยวเรื่องดังตอนต่อไปนะคะจะมีเรื่องอะไรอีกนานห้ามพลาดค่ะ
มาละจ้าข่าวร้อนๆลึกๆที่ทีมงานทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดคัดสรรมาให้คุณคุณกันแล้วโดยเราจะเริ่มที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town เปยรับกินข้าวกับอาจริงแต่ no return คลิปเด็ดๆแบบนี้หาได้ที่ไหนคำตอบคือหาได้ที่ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดค่ะเพราะ เราจะจัดส่งคลิปร้อนๆไปให้แบบ non-stop ดูปกสไปซี่ก่อนลงแผงฉบับนี้ได้สีริต้านางเอกสุดฮอตแล้วเราไปฟังว่าหนุ่มบอยปกรณ์มีความฝันอะไรในอนาคต
ครับแล้วมีอาชีพในฝันไหมฮะถ้าไม่ได้เป็นดารา
อืมก็ไม่มีครับผมเป็นคนที่ไม่มีความฝันอะไรถ้าถ้าตอนนี้ความฝันที่ใกล้สุดก็คือเปิดร้านขายยาครับเวลาจะทำอะไรแล้วก็ไปให้สุดครับอยากครึ่งครึ่งกลางๆ
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดปักศิลลูกวิเศษโนอาจูรวบอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะส่วนพรุ่งนี้วันเกิดลิเดียสรันรัตน์สันพิชยดลแคนดี้ชุติมาอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ เก้า มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
My problem is the taste of life.
ปัญหาที่เจอนะคะ ก็ขอให้เป็นบททดสอบของชีวิตค่ะ
ขอขอบคุณกาแฟ True Spain Coffee เครื่องสำอางเลฟลอน ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน ทีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่รู้ตัวค่ะว่ามีความสามารถหรือว่ามีเรื่องราวแปลกๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้ค่ะ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่ไม่รับความเป็นธรรมนะคะ ก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี